หากข้อมูลของเราแสดงเป็นปีคศ แต่เราต้องการให้แสดงเป็นปีพศแทน โดยที่ format ของวันที่จะต้องเป็นวันที่ไม่ใช่รูปแบบข้อความ จากตัวอย่างนะคะ format วันที่คอลัมน์นี้เป็น format วันที่ ส่วนอีกคอลัมน์เป็น format ข้อความ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนแบบจากคศเป็นพศ โดยที่ยังคงเป็น format วันที่ โดยการคลิก Copy วันที่ คศ มาวางไว้อีกคอลัมน์นะคะ จากนั้นลากคลุมส่วนที่ต้องการเปลี่ยน แล้วคลิกขวา เลือก Format Cell ตรงที่ Locale เลือกเป็นภาษาไทยที่ Type จะโชว์เป็นภาษาไทย แล้วเลือกแบบที่ต้องการ กดโอเคค่ะ จะสังเกตได้ว่า Format ไม่ได้เป็นข้อความ แต่เป็น Format เป็นวันที่ ซึ่งเราสามารถเอาข้อมูลวันที่ไปใช้ต่อในการคำนวณอื่นๆได้ค่ะ Easy Tricks รู้ดีกว่าไม่รู้ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ